เราได้ข่าวกันชัดเจนแล้วนะคะแล้วก็ทางโฆษกรัฐบาลนะคะก็ออกมาแถลง พลโท
วีรชน
วีรชนสุคนธปฏิภาณ
สุคนธปฏิภาค
นะคะออกมาแถลงว่าได้มีการพูดคุยกันระหว่างท่านนายกนะคะกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
จริง
จริงนะคะแต่นี้เราย้อนไปหน่อยว่าการต่อสายมา แล้วก็ต้องการสร้างสัมพันธ์แล้วก็เชิญไปอเมริกาด้วยเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นด้วยเหตุอะไรนะคะจะไปพูดคุยกับคุณสุทินวรรณบวรอดีตผู้สื่อข่าวต่างประเทศหลายสำนักนะคะสวัสดีค่ะคุณสุทินคะ
สวัสดีครับท่านทั้งสองสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
สรุปให้ฟังหน่อยมีข้อสังเกตอะไรคะจากการโทรมาในครั้งนี้ค่ะ
คือ ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยเนี่ยเขาบึ้งตึงกับประเทศไทยแล้วก็บอยคอตประเทศไทยมาเป็นเวลา3
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนเขาไม่ยอมแม้แต่จะให้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือรัฐบาลของไทยเดินทางเข้าประเทศอเมริกาด้วยซ้ำไปแต่นี้พอเรามาดูท่าทีในช่วงหลังเนี่ยพบว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้เปลี่ยนท่าทีไปในภูมิภาคนี้เราเห็นได้ว่าทรัมป์เนี่ย เมื่อก่อนก็บอกว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ในภูมิภาคเพราะว่าเขาจะจัดการเรื่องภายในของเขาอย่างเดียวแต่พอมาช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนท่าที300
ใช่ค่ะ
องศา ยิงเข้าไปในซีเรียบ้างเข้ามาสร้างสถานการณ์ที่ รุนแรงที่ตึงเครียดในเกาหลีบ้าง ในคาบสมุทรเกาหลีเพราะนั้นเมื่อ ถ้าเราสังเกตให้ดีเมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วก่อนที่มีการประชุมอาเซียน
ค่ะ
summit เนี่ย ทูตอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยได้เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เพื่อ ขอเสียงสนับสนุน ให้ สนับสนุนการประณามเกาหลีเหนือ ทั้งในระหว่างการประชุมอาเซียน summit และ ในที่ประชุม UN
อือหือ
ทีนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ตอบไปว่าประเทศไทย จะปฏิบัติตาม
มติ
มติ ของสหประชาชาติเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอเมริกาหลายครั้งที่เขาทำไปโดยไม่ผ่านมติของสหประชาชาติ
ค่ะ
นั้นเมื่อเห็นว่าเขา เข้ามาล็อบบี้รัฐบาลไทยแล้วแน่นอนเมื่อมีการประชุมระดับภูมิภาคเขาก็ต้องไปล็อบบี้ ผู้นำประเทศต่างๆในอาเซียน
อ่าฮะ
พร้อมๆกัน
ให้ประณามเกาหลีเหนือ
ให้ประณามเกาหลีเหนือแล้วล็อบบี้เรื่องปัญหาทะเลจีนใต้แต่พอเริ่มประชุมจริงๆเนี่ย
ค่ะ
พอเริ่มประชุมอาเซียน summit เนี่ยซึ่งมีประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์เป็นประธานหมุนเวียนในปีนี้เนี่ย พอเริ่มประชุมก่อนจะประชุมเนี่ย ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็พูด เล่นขึ้นมาว่า ไม่อยากให้
ค่ะ
ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ไปร่วมเล่นของเล่น กับเด็กในเกาหลี
ค่ะ
เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ คิดทำลายล้างโลก
อืม
เพราะนั้นถ้าเราไปเล่นของเล่นกับมันเนี่ยเผลอๆไปหยิบของเล่นผิดไปจับถูกของมันเนี่ยมันก็จะต้องเสียหายกันทั่วโลก
ค่ะ
ทีนี้มีการเริ่มประชุมกันจริงๆ เริ่มประชุมในวาระแรกๆเนี่ย ก็พูดกันถึงเรื่อง วาระที่พูดกันถึงเรื่องความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี
ค่ะ
ก็ได้ข้อสรุปแล้วออกแถลงการอันแรกออกมาแถลงการในนามของอาเซียนนะ
ค่ะ
ว่าอาเซียนเนี่ย แสดงความกังวลต่อ สถานการณ์ตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี
อือฮึ
ตลอดถึงเรื่องที่เกาหลีเหนือทดลองอาวุธนิวเคลียร์ เมื่อปีที่แล้วปี 2016 และ ยิงขีปนาวุธตามมา
ค่ะ
อาเซียน
ไม่ได้ประณาม
อาเซียนเรียกร้องให้ ทุกฝ่าย ใช้ความอดกลั้น
เจรจา อา
และเรียกร้องให้ ทุกฝ่ายได้หันมากลับพูดจาเจรจา
ค่ะ
กันใหม่ในทางสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์และสันติภาพของภูมิภาค อันนี้แหละอันสำคัญคืออันหลังนี่แหละ
ค่ะ
ที่อาเซียนเรียกร้องให้กลับมาเจรจากันใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่อเมริการรับไม่ได้
อือฮึ
เป็นเรื่องที่แทงใจดำอเมริกาเพราะอเมริกาเนี่ยเป็นผู้หลีกเลี่ยงการเจรจา6ฝ่ายตลอดมา
อือฮึ
การเจรจา6ฝ่ายเนี่ยมันเป็นอะไรก็คือว่ามีจีนมีรัสเซียมีเกาหลีมีญี่ปุ่นมีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ได้มีเริ่มเจรจากันเมื่อปี 2548 เพื่อจะให้ยับยั้งหรือยุติ
ค่ะ
การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในคาบสมุทรเกาหลี
ค่ะ
เมื่อตกลงกันในเบื้องต้นเนี่ย ก็อเมริกาเป็นฝ่ายอเมริกาญี่ปุ่นเป็นฝ่ายรับรองว่าสัญญาว่า ถ้าเกาหลีเหนือหยุดยั้ง การพัฒนานิวเคลียร์ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือทางด้านน้ำมันทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่นคงอเมริกันจะรับประกันความมั่นคงให้กับเกาหลีเหนือหมายถึงว่า
ค่ะ
จะลดความรุนแรงในการ ตั้งฐานทัพในบริเวณใกล้เคียงในเกาหลีใต้ลง ลดอาวุธลงแต่ว่า
แต่
พอประชุมกันเสร็จเลิกล้มกันเสร็จอเมริกันก็ช่วยเหลืออะไรบางอย่างเรื่องข้าวสารเรื่องสิ่งบริโภคต่างๆเนี่ย
กี่ครั้งคะ
แล้วก็หยุดไปหลังจากนั้นมาเนี่ย ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยมีแต่ขัดขวางโดยกล่าวหาว่าเกาหลีเหนือเนี่ย
อ๋อ พัฒนาขีปนาวุธ
ยังพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อืม
เกาหลีเหนือก็โต้ว่าอเมริกานั่นแหละเป็นคนปิดสัญญา
ค่ะ
ไม่รักษาคำมั่นสัญญาเพราะฉะนั้น จะให้เรารักษาคำมั่นสัญญาสองประเทศนี้ก็เลยโต้กันไปโต้กันมาเรื่องนี้ว่าคุณรักษาสัญญาผมไม่รักษาสัญญา คุณพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่คุณสัญญาว่าจะให้นั่นให้นี่คุณไม่ได้ทำเลยเรื่องความปลอดภัยมันก็ความมั่นคงก็ยังรุนแรงขึ้นเพราะนี่คือสิ่งที่
ค่ะ
อาเซียนเสนอขึ้นมาแล้วอเมริกา รับไม่ได้
นี่คือสาเหตุที่ทำให้ต้องโทรมาใช่ไหมคะ
เพราะแทนที่ขอร้องว่าช่วยไปประนามหน่อยนะกลับมาพูดว่า
ให้ไปคุยกัน
พวกคุณกลับไปพูดกันสิ
ค่ะ
เพื่อความสงบของภูมิภาค
คุณสุทินคะ
อันนี้เป็นอันครับ
พอดีว่าเวลานิดหน่อยคือหลังจากนี้หลังจากโทรมาแล้วเนี่ยได้พูดคุยกันแล้วจะเกิดอะไรบ้างคะ
ก็หลังจากโทรมาแล้วคุยกันแล้วนี่ก็คือว่า แน่นอนก็จะ นายกรัฐมนตรีก็จะต้อง ไปอเมริกาหรือมีการพูดจากันต่อแต่ว่าท่าทีของไทยเรื่องคาบสมุทรเกาหลีเรื่องทะเลจีนใต้ก็ดี ไทยอิงอยู่กับ ก็ตกลงร่วม มติร่วมของอาเซียน
ค่ะ
อาเซียนมีมติที่จะไม่แตกกันอยู่แล้วเพราะนั้นถึงแม้ว่าจะเชิญไทยไปไทยก็ยังยืนอยู่ในท่าทีเดิมนั่นแหละว่าอาเซียนไปยังไงไทยก็ไปอย่างนั้นแต่เมื่อนายกไปอเมริกาเนี่ยท่าทีของเรามันจะเปลี่ยนไปมันจะดีขึ้นสำหรับประเทศไทยเพราะอะไร
ค่ะ โอเค ค่ะ
เมื่อ อเมริกายอมรับ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่อรัฐกับไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
อเมริกาก็ต้องลดท่าทีในการ
สนับสนุน
กดดันเรื่องการค้าลง
โอเค
ลดท่าทีในการกดดันเรื่องประชาธิปไตยเรื่องเร่งรีบให้มีการเลือกตั้งก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ต้องลดลงสิ่งสำคัญที่สุดที่ไทยน่าจะได้ก็คือว่า เมื่อมีความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ที่เคยมีอย่างลับๆระหว่างฝ่ายทุนสามานประเทศไทยร่วมกับอเมริกันในบางส่วนมาทำร้ายประเทศไทย
กับบางฝ่าย
สายเส้นสายตรงนี้ก็ต้องตัดไปอย่างน้อยเฉพาะหน้าอย่างน้อยจุดหนึ่งจุดหนึ่งในระหว่างที่ประธานาธิบดีทำเป็นรัฐบาลเพราะนั้นความมั่นคงภายในของไทยที่เคยถูกแทรกแซงโดยอเมริการ่วมกับคนภายในนั้นก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องตัดลงไปทันทีอันนี้คือสิ่งที่ไทยได้
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณสุทินคะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะชัดเจนที่สุดแล้วนะคะ
ครับ
สาเหตุจากอะไรและเราจะได้อะไรหลังจากนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้สายการบินแอโรฟลอตของรัสเซียที่กำลังจะบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทยนี่แหละ
อือฮึ
ปรากฏว่าตกหลุมอากาศค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับและเป็นการตกหลุมอากาศแบบที่คนทั้งลำไม่ได้รับการเตือนจากเจ้าหน้าที่บนเครื่องแต่อย่างใด
ค่ะ
ทำให้เกิดความรุนแรงบาดเจ็บกันหลายคนตามสำนักข่าวเนี่ยบางสำนักข่าวบอกว่าเจ็บอย่างน้อย 20 คนนะครับแต่ถ้าเป็นข่าวที่ออกจากการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีคนบาดเจ็บทั้งสิ้น 25 คนเป็นคนรัสเซีย 24 คนนะครับหรือ 22 คนแล้วแต่ถ้าข่าวที่ออกจากเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่ามีคนรับบาดเจ็บอย่างน้อยทั้งสิ้น
อือฮึ
27 คนเป็นรัสเซีย 24 เป็นคนไทย 3 โดยที่ยังมีรัสเซีย 15 คนและคนไทยอีก 2 คนยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและในจำนวนนี้มี 2 คนที่จะต้องได้รับการผ่าตัดครับกระดูกหักหลายที่นะฮะอันนั้นก็เป็นความรุนแรงคือเขาบอกว่าแรงเพราะไม่ได้รับการเตือนนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ คืออีก20นาทีจะลงแล้วใช่ไหมคะ
40 นาทีประมาณนี้ฮะ
อีก 40 นาทีจะลงที่สุวรรณภูมิไม่เตือนเป็นโบอิ้ง 777แล้วก็ตกอย่างรุนแรงนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าอย่าประมาทเวลานั่งอยู่บนเครื่อง
ฮะ รัดเข็มขัดตลอดเลยพูดง่ายๆนะฮะ
รัดไว้เถอะ ค่ะ แล้วก็มาถึงภาพนี้ค่ะดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์นั้นได้แบ่งปันภาพที่น่ารักของเจ้าหญิงชาร์ลอตในวันครบรอบ2ปี เหมือนใครคะ ก็เหมือนพระบิดากับพระมารดา
เอาแหงสิคุณจะยิ้มก็ไม่ยิ้มนะคือเหมือนอมยิ้มเอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ
ค่ะเหมือนพระเชษฐาด้วย
2 ขวบนะ
นะคะ พระราชสำนักสำนักพระราชวังเคนซิงตันของอังกฤษค่ะได้เผยแพร่แถลงการในนามเจ้าชายวิลเลียมและเคทดยุคแห่งดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พร้อมพระภาพนะคะพระฉายาลักษณ์ใหม่ของเจ้าหญิงแชร์ลอตในแถลงการบอกว่า ทรงยินดีที่จะแบ่งปันพระฉายาลักษณ์ของเจ้าหญิงแชร์ลอตค่ะ
ฮะ
นะคะน่ารักค่ะ
อีกข่าวหนึ่งเอมิเนมซึ่งเป็นนักร้องแรปนะครับหรือว่าแรปเปอร์ชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาเขายื่นฟ้องพรรครัฐบาลของนิวซีแลนด์ครับ
ทำไมอะคะ
บอกว่า ตอนหาเสียงเลือกตั้งพรรคเนี้ยเมื่อปี 57 เนี่ยไปเอาเพลงที่คล้ายกับเพลงยอดฮิตของเขาชื่อว่า Lose Yourself มาโฆษณาหาเสียงมาใช้ในการหาเสียงนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่จดลิขสิทธิ์แต่ทนายความของพรรครัฐบาลบอกว่าจริงๆอันนี้ไม่ใช่เพลงชื่อว่า
อือฮึ
Lose Yourself ซะทีเดียวแต่เป็นเพลงชื่ออย่างนี้ Eminem Esque Eminem ฟ้องนะพรรครัฐบาลบอกไม่ใช่เพลงคุณไม่ใช่ Lose Yourself แต่เป็นเพลงชื่อ Eminem Esque เป็นเพลงที่ซื้อมาจากร้านขายเพลงแห่งหนึ่งแต่ว่าการพิพากษาคดีก็เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็เปิดเพลงทั้งสองเพลงเนี่ยในชั้นศาลเลยทนายของ Eminem ก็บอกว่านี่มันเป็นผลงานโบแดงของ Eminem แล้วยังเปรียบเสมือนเพลงประจำตัวด้วยทีนี้ไอ้เพลง Eminem Esque ที่ทนายความของพรรคนิวซีแลนด์เขาบอกว่าเขาไปซื้อมาเนี่ย ปกติมันก็โดนโจมตีหลายทีแล้วว่ามันไปคล้ายกับเพลงของ Eminem จริงๆนะครับซึ่งก็ต้องดูกันว่าเขาจะสู้กันยังไงนะฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วในประเทศไทยก็มีตั้งหลายเพลงของนักร้องดังนะคะถูกเอาไปใช้วัดก็เอาไปใช้นะคะ
จริงๆมันมีอยู่เพลงหนึ่งนะถ้าสมมุติตอนแข่งฟุตบอลจตุรมิตรเลยนะเอาแค่ฟุตบอลนักเรียนนะผมก็จะได้ยินบ่อยๆว่าจะมีกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามของทีมโรงเรียนหนึ่งเขาร้องบ่อยๆบ้านก็ไม่ต้องเช่า
อือฮะ ค่ะ อะฮะ
ข่าวก็ไม่ต้องอัน
รอว่าอยู่วัดเหรอ
นี้มันเป็น ไม่คุณอย่าไปพูดขยายสิผมอุตส่าห์มันก็เป็นสีสันซึ่งคนไทยเองก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรไหม
เรื่องเชียร์กีฬาช่างเหอะนะคะ
นะครับมันก็เป็นเรื่องสนุกสนานกันแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เป็นภาพพจน์ด้วยค่ะ
นะฮะก็เลยต้องสู้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะช่วงหน้ายังมีหลายข่าวรออยู่ค่ะ
ครับ